ครับผมยังไงก็เข้ามาติดตามกันด้วยนะครับ ฝากติดตามช่อง MU NINE กันด้วยนะครับ กดไว้เยอะๆ คอนเทนต์ดีๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ สนุกด้วย ฝากติดตามเยอะๆนะครับ ก่อนออกไปกดด้วยนะครับ
ครับ ฝากช่องพี่ไอซ์ด้วยนะ
ฝากช่องไอด้วยนะครับ
ครับ
อ่ะกด MU NINE แล้วดู MU NINE แล้ว แวะไปดูช่องไอสารวัตรด้วยนะครับ ยังไงฝากเอาไว้ด้วยทุกช่องเลย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บรรยากาศที่บ้านลุงพลนะครับ วันนี้ ตอนเช้าเช้าเช้า น้องนัดมาแล้วครับกับทอฟฟี่นะครับ ประเดิมครับประเดิม
นักข่าวรูปหล่อขอถ่ายรูปหน่อย รูปหล่อก็มาเห็นร้านอันนี้
อ่ะถอนตำแต่เช้าเลยครับ ได้กี่โคกแล้วครับวันนี้
ประเดิมเลย
ประเดิมนะครับประเดิมโคกครับผม ขอให้ได้
ขายดี
ร้อย
ขายดี
ร้อยโคกนะครับวันนี้
มาแต่สกลนคร ยายยายก็ จะเป็นมั่งไม่เป็นมั่งนี่นะ ทำยังไงเนี่ย
ทำให้ยายหน่อยโทรศัพท์นะ
อยากจะเซลฟี่หรือว่าถ่ายยังไงครับ
รูปหล่อรูปหล่อนักข่าวรูปหล่อ
เซลฟี่หรือว่าถ่ายอ่าผมถ่ายให้ครับ
ถ่ายเก็บไว้ดู เห็นในทีวี
ให้ดูยามคิดถึง
เห็นตัวจริง
เอาดูกล้องนี้ครับ ดูกล้องนี้ครับหนึ่งสอง ครับผม
ถ่ายให้
เอาถอยหลังนิดนึงถอยหลัง
ให้เรามือถือ
มันน่าจะเห็นถ่ายอันนั้นผมเนาะ
แม่คุณ
เช้านะครับ
เอฟ ซี น้องนัทนะครับ
เจอน้องนัทครับ ไม่เจอลุงพลก็เจอน้องนัทนะครับ
กวางซงครับกวางซงมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ด
เอาไว้ดูตอนคิดถึงตลอดเวลา เห็นในทีวีอยู่
เป็นแล้วแบบนี้
มาเลยแม่ป้าถอน
หนึ่งสองสาม
มามามาเจ้ามันคนดังนะ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ทักทักเออถ่ายไปถ่ายกับคนดัง
หนึ่งสองสาม
สวยครับ
มาพ่อแม่มา
ถ่ายให้ได้แน่
เขาส่งอะไร
ได้ส่งให้กันก็ได้
เอฟซีน่ารักเลย
มาด้วยกันก็ส่งให้กันได้
เก็บโทรศัพท์ให้ลูกก่อน
นะครับหนึ่งสองสามปั๊บ
เพิ่งลงรถมานะครับ น้องนัทเพิ่งลงรถมา
ร้อยครับผม
ได้ไม่ถึงนาทีครับ
ค่ะ
จ้าจ้า
อันนี้มาไม่เจอลุงพลแล้วยังไงฮะจะมาอีกไหม
มา
จะมาอีกเหรอ
จะมา มาจนกว่าจะเจอ
จริงเหรอแล้วนี่มากี่รอบแล้วครับ
ยังไม่เจออยู่
สองรอบยังไม่เจอ
ยายมาครั้งแรกเลย
อันนี้ใบหวยไว้เนี่ยครับ
เปล่า
แล้วเรามานี่ทำไงฮะถ่ายถ่ายรูปกับป้าย
เอออยากถ่ายอยากถ่ายถ่ายรูปกับป้าย
เราถ่าย
มาตามให้
ยังยังอย่าเอาไปอวดที่บ้านบ้านได้มาจริง
มาจริงแต่มามาเจอแค่
ปวดหมวกแล้ว
ใช่ถ่ายให้คุณยายหน่อย
ได้ครับได้ครับ
ในทีวีกับไอ้นี่ไม่เหมือนกันเลยเด็กเด็ก
เชิญเลยครับเชิญอ่า
ครับเกาหลีครับ
ใน
อืม
ทำไมในทีวีแก่แล้วแม่
จ้าในทีวีเป็นตัวใหญ่ๆเป็นเป็นคนมีอายุนะ
อ๋อ
เกาหลีเกาหลี
ครับ
แต่ตอนนี้มาเห็นจริงๆโอ๊ย
มันเป็นรหัสแม่
ยังวัยรุ่นอยู่
แม่บอกรหัสแล้วนะ
มาขายเตาบ้านลุงพล มาขายของบ้านลุงพล
มาให้กำลังใจลุงพล
มาให้กำลังใจลุงพล
อ้าวเรียบร้อย
มาเลยจ้ะ
โอเค
โอ้ยยายมีบุญบารมีแล้วได้มา
มาสองครั้งแล้ว
ถ่ายรูปกับ
มาสองครั้งแล้ว
ช่องสามสิบสี่บ่
เอาหมดทุกคนแล้ว
ใช่ครับ
ดูทุกวันเลย
เอานะครับ
ทุกโต๊ะข่าวก็ดูทุกวัน
หนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม เยี่ยมเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าได้ถ่ายคนหล่อแล้ว
สวัสดีจ้า
ปลาจำลองมาแล้วนะครับ
คุณป้าสวัสดี
ป้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีถ่ายกับป้าจำลองหน่อย
อืมใช่
ฮะ
ใส่เสื้อสวยมากเลยครับวันนี้
ใส่เสื้อสวย
สีฟ้านะครับ
คนสวยใส่เสื้อสวย
คนสวย
พูดภาษาซื้อปลา
มาแล้วเขาจะไปถ่าย
ที่กว่าไม่มาไม่ไม่ไม่แน่นเลย
เอ๊ะไปถ่ายคุณนะ
ทำไมถ่ายไหมผมถ่ายให้นะ
นะครับเชิญครับถ่ายให้รูปก็ได้ครับ
ผมถ่ายให้ไหม
โอ้บอก
โอ้ยถ่ายอัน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 นี้เนี่ยอันนี้เนี่ยกระท่อมไอ้ลุงพล
มาพอดีผมเอาโทรศัพท์มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ไม่ได้เลย นั่งนี่วะ อืม
นี่ครับ
ไงแท้ วัน เดือน ปีได้หนึ่งครับ
นั่นไง ว่างจากการน้ำเขาก็มาถ่ายรูปให้
นี่นะครับยิ้มหน่อยยกนิ้วหน่อยยกนิ้วหน่อยหนึ่งสอง
เอฟซีครับ
นี่เปลี่ยนไหม
น่ารักมากครับ
เอาอย่างแอนนี่แอนนี่
น้องนัท
ยายต้องเก็บไว้ที่กล้องยายเนาะ
นัทเข้าด้วยไหมครับ
ไม่ได้นะ
เอาไม่ไรครับจะถ่ายให้ยายๆกันโอเคครับมองกล้องฮะ one two three แค่หนึ่งครับ อ่ะ
เอาหนึ่งสองสามมาดูทีไม่รู้
ไม่ต้องถ่ายเออถ่ายกับไอ้นี่ผมได้
เอาเหรอ อ่ะ
ฉันไม่ได้มาที่กกอกได้
พอยังได้แล้วได้แล้ว นี่
ถ่ายรูปลุงพลนี่นะ
กับลุงพลไหม
กับไอ้ไอ้นี่นั่น
ไม่ถ่ายไม่ได้นะ
นัดเป็นมิวสิกอยู่นะเลยว่ะ
ซีจากเรนูนครเหรอแม่เนาะ
จ้าเรณูนครจ้า
ครับเรนูนครนครพนมนะครับ
นะฮะเอาเลยนะ
ผู้ไทยผู้ไทย
นะครับเชิญเลยนะครับ
อยู่คนละฝั่งเหรอ ไปเด็กแม่น
วันนี้เรามีมือกล้องนะครับมือกล้องประจำบ้านนะครับ
อันนุ่มไอ้นุ่มเขามาเลยแม่
กล้องกิตติมศักดิ์นะครับ
โอเคฮะมองกล้องนะครับ เมื่อกี้บอกอะไรนะ one two three ไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ
ไม่รู้สิ
ต้องเปลี่ยนเป็น
หนึ่งสองสาม
วันเดือนปีเอาละ ไปครับอีกทีหนึ่งครับหนึ่งสอง
อาจจะให้น้องนักข่าวมาคู่กันหน่อย
เอาได้ได้ครับ
อ่าผมถ่ายครับ
มาถ่ายให้ถ่ายให้
แบบเลยเหรอ
ไปไปผม
ได้ครับมามามา
เนี่ย ได้ครับไม่เป็นไรตรงเนี้ย
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
ได้ละกระยาเอาจุกติมันรู้หมด
พร้อมนะกล้องไหนก่อน
ประเดี๋ยวยก
มองกล้องครับกล้องนี้ครับหนึ่งสองสามอีกภาพครับการเสียครับหนึ่งสอง
โอเคกล้องนี้เด้อ หนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับ แชะไหมแชะไหม
แชะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาคุณแม่เขาหน่อยเนาะ
จ้า สุดยอดสุดยอด
mini heart ด้วยสุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะ
มามารอบนี้เมมเมมบ้านลุงพลจะเต็มเลยไหมฮะถ่ายเยอะ
ใช่เต็มไม่เต็มมันมันเยอะอยู่
อ๋อกิ๊กเยอะอยู่ กิ๊กเยอะเลย
อ๋อผมก็ได้มากิ๊กเยอะแหละเมื่อกี้
มีเล่นมุกด้วยนะครับ
ไม่ใช่กุ๊กนะกุ๊กมันตัวใหญ่ไปเอากิ๊กโอ้ยมาเที่ยวนี้คุ้มมากๆเลยไม่เสียแรงมา
ผมด้วย
จ้า
ดี
นะมาทันเมื่อวานมาจนค่ำ
เมื่อวานเมื่อวานเข้ามาช้า
ยังไม่เจอไอ้สารวัตรเจอคนนี้ก็ เต็มใจแล้ว
ตากล้องสุดหล่อนะครับ ทอฟฟี่
เดี๋ยวไปขยายที่
เอฟ ซี เพียบเลยครับทางทอฟฟี่
ร้านที่ไหนร้านถ่ายรูปร้านอะไร
ร้านถ่ายรูป
อ๋อ
ต้นรักดินสตูดิโอสตูดิโอเดี๋ยวไปฝาก ไปถ่ายที่
เดี๋ยวนี้ร้านรูปเป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆจ้า
เรื่อยๆเนาะ
เรื่อยๆลูกค้าเรื่อยๆเข้าเราหาเรือไปขยาย
เสียมาเขาเลยเห็นผมผมคอยว่าจะก่อน
ใช่สองคนเนี่ยเคยห้างเธอแบบ อะไรเนี่ย
ใช่สองคนก็คือ
นี่ เออไปขยาย
เอาให้คุ้มแม่เอาให้คุ้มเลยครับ
หน้าหลานเลยอะ
คนไทยเอาไปโชว์ได้
อะไรครับ
นี่
ไปถ่ายน้ำกันเลยนะ
ไอ้มาถ่าย
เอาตรงไหนครับไปเนี่ย
มาถ่ายเลยถ่ายงาม
นี่ละ
ยืนใกล้ๆกันนี่บ่
ตรงนั้นก็ได้ครับ
เขาจะเอาไป
มันเปียกไหมครับ
ว่ามาบ้านลุงพล
ๆนักข่าวดังอยู่เขาไม่เห็นไหม ยายจะหกสิบปี
เอาหนึ่งสองสาม เอาวิดีโอใหม่นะครับหนึ่งสองสาม ภาพครับหนึ่งสองสามแจ๋วแจ๋ว
วันดูที่
เอา mini heart เอา mini heart
หนึ่งสองสาม
เออดีเลยนั่งตรงนี้
หนึ่งสองสาม เต็มที่เลย
เมมเต็มเมมเต็ม
อันกิ๊กเยอะอยู่กิ๊ก
กิ๊ก นี่เรามองสงสัยมองกิ๊กเยอะนี่แหละ
เดี๋ยวพอไลฟ์สดออกไปวันนี้เดี๋ยวคนที่บ้านถามเลยกิ๊กที่ไหน
โอ้ครับมุกเยอะมากครับน้องนัท
กิ๊กเยอะอยู่กิ๊กเยอะอยู่
เมื่อคืนได้ดูอมรินทร์ไหม
โอ้ยดูคุณพูดไม่ให้นอน
ดูทุกวัน
ง่วงนอนก็ดู
ถ้าถ้าลุงถ้าลุงพลไม่จบนอนไม่หลับ
อยากติดตามอยากรู้
ครับ
กลางวันก็ดูกลางคืนก็ดู
ช่องสามสิบสี่ดูทุกวันชอบไอ้พุทธะพุทธะ
แล้วคุณพูดก็ชอบพูดแบบว่าอย่าเพิ่งนอน
เราก็นอนไม่ได้ เราดูจนจบรายการจบเลยไหม
จบ
จบเลยเหรอ
สี่ทุ่ม
จนค่าไฟขึ้นราคา
เมื่อคืนนี้
เพราะเพราะดู
ใช่
เมื่อคืนนี้จบเร็วสี่ทุ่มอ่ะเร็วๆนะสี่ทุ่มนะ
แต่ก่อนบ้านยายไม่เคยเสียค่าไฟ
ใช่ใช่ครับเสาร์อาทิตย์จะจบเร็วหน่อยเพราะมีละคร แล้วดูละครต่ออีกไหมฮะ ไม่ดูแล้ว
ไม่ดูละคร
ดูแต่ข่าวอย่างเดียว
แต่ข่าวอย่างเดียว
แล้วตอนเช้าตื่นมาดูย้อนหลังอีกไหมครับ
ดูเรื่องจริง
บางทีก็ดูนี่ไม่ได้ใส่เฟซใส่ไลน์คนนี้เลยได้
อีกอ๋อ
ไปป่า
มาจะทำนาทำอะไรก็ดู
ยายน่ะอยากดูแต่ดูผิดดูถูกทำไม่ค่อยเป็น
ครับ
บางทีก็เป็นเฉย บางทีก็ไม่เป็นลบไปหมด
ในเฟซบุ๊กอะนะ
ยายจำไม่ได้
เล่นไม่เป็น
ไม่เป็น
พูดเลยไอ้นะนะพุทธะนะนะจับลูกก็คือมือว่า
เบอร์โทรมาเลยค่ะเบอร์โทรไว้
ครับ
อะไรนะ สวัสดีค่ะ ฝากช่อง
MU nine
MU nine Channel ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ